ในชีตแลบเรามี2เนาะ2แลบคือปั๊มทำงานร่วมกัน2ปั๊มแต่ว่าเราจะใช้แค่ทำแค่ปั๊มเดียว
ค่ะ
นะครับอันนี้เราเรียกว่ามอเตอร์ อันนี้เราเรียกว่าปั๊มนะครับอันนี้ถังเก็บน้ำ อันนี้เป็นท่อน้ำเข้าปั๊มนะครับอันนี้ปั๊ม P1 เนาะอันนี้เป็นเกจวัด ความดันน้ำ ที่สูบ นะครับแล้วก็จะส่งเข้ามาที่เดิมอันนี้ก็เป็นเกจวัดความดันน้ำทางออก อันนี้ทางเข้าอันนี้ทางออกเพราะฉะนั้น2ตัวเนี่ยเอามาลบกัน ถ้าอันนี้ติดลบมันก็จะกลายเป็นบวกลบลบเป็นบวกนะ
ค่ะ
มันจะเริ่มต้นที่ตอนนี้มันเริ่มต้นที่ vacuum gauge เริ่มต้นที่0อันนี้น่าจะติดลบเนาะตัวนี้น่าจะติดลบนะครับตัวนี้น่าจะเป็นบวก ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะอ่านอยู่ที่กิโลกรัมต่อตารางเซน อันนี้ก็อ่านเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนเหมือนกันนะครับอ่านตัวเลขที่มันอยู่เป็นสีดำนะ อันนี้อ่านเป็นสีดำอ่านเป็นสีดำนะครับ
อ่านทำไม
สีดำ เฮ้ยอันนี้สีแดง
ใช่ค่ะ
อันนี้สีดำ
ค่ะ
นะครับ น้ำจะสูบเข้ามานี่แล้วก็ไหลเข้าถังนี่แล้วก็ออกนี่นะครับมันจะไม่เข้าในชุดนี้ อันนี้
เพราะว่าเราปิดไว้ใช่ไหม
เป็นชุดควบคุมมัน นะครับ เครื่องสูบน้ำเนี่ย <coughs> มันจะถูกควบคุมด้วย ความถี่ของไฟฟ้าเขาเรียกว่าเฮิร์ตซ์ นะครับเฮิร์ตซ์มันจะปรับอัตราการไหล ปรับความเร็วรอบของมอเตอร์ความเร็วรอบของมอเตอร์เนี่ยเราจะวัดจากนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากดเปิดเราก็เปิดตามนี้
อือฮึ
โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมไปแป๊บหนึ่งปิดก่อนนะ ปิดเปิดบ่อยก็เปิดปิดเปิดบ่อยก็นี่ตอนนี้มอเตอร์เวลามันทำงานมันก็จะมีแรงฉุดของมันนะครับเราจะอ่านแรงฉุดของมันอยู่ในเนี้ยหน่วยเป็น กิโลกรัมหรือหน่วยเป็นนิวตันจะไม่ได้อยู่ในสูตรของคุณ คุณไปดูสูตรคุณเนาะคุณอาจจะจดไปทั้งสองอันก็ได้นะครับเสร็จแล้วคุณก็เปิดปั๊มหนึ่ง
เป็นกิโลกรัม
ผมตั้งเอาไว้ที่22เฮิร์ตซ์มันได้ความเร็วรอบอยู่ที่ 1,300 สมมุติว่าเราจะเล่นความเร็วรอบสัก 1,500 ความเร็วรอบสัก 1,500 แล้ว เราก็ <coughs> เริ่มต้น เราก็มาอ่านท่อทาง ดูด
อันนี้มันจะเป็น
เกจทางดูดเกจทางส่งแล้วก็มาจับอัตราการไหล
ศูนย์ อันนี้ถ้าอ่านมันจะเป็น 0.0 ไหมคะ
เหมือนมันดัง
0.08
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ายังไม่ถึงหนึ่งอันนี้มันจะเป็น 0.08
อันนี้ ยังไม่ถึงหนึ่งใช่เนี่ยครับ 0.08 ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นลบนะคุณลองเอาตัวเลข
นะ ลบ0.08 เองค่ะเอาเขียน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 
ลบ แล้วอันนี้ ความดันข้างบนก็จะเป็นน่าจะเป็นศูนย์ และคราวนี้คุณก็มาจับเวลาเหมือนเดิมนะครับ 10กำลัง3เนี่ยก็คือ1ลิตรใช่ไหมคุณก็จับเวลาว่า1ลิตรเนี่ยได้กี่วินาทีหรือกี่นาทีก็แล้วแต่ เสร็จแล้วคุณก็มาหลีมาลง หลีมาลงนะครับ หลีมาลงก็พอให้มันอ่านนี้ได้ แล้วคุณก็อ่านนี่อ่านนี่แล้วก็มาจับเวลา
ว่า 1 ลิตรว่า
แล้วก็หลีมาลงอีก
กี่วิใช่ไหมคะ
หลีมาลงอีก อ่านนี่อ่านนี่อ่านนี่จับเวลาก็หลีมาลงอีก อ่านนี่อ่านนี่แล้วก็จับเวลาหลีมาลงอีกอ่านนี่อ่านนี่แล้วก็จับเวลาก็จบ
กี่ค่าคะ
ฮะ
เอากี่ค่าคะ
เอาสักประมาณ
ไม่ ไม่ปรับแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะไม่ต้องปรับอันนี้
5 ค่าใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค
เอาสัก2,000รอบก็ได้เอาไป เผื่อมันจะได้เห็นภาพมากกว่านั้น
อืม
โอ้โห น่ากลัวน่ากลัว
อ่ะเอาลองดูครับเอาลองเล่นดู
อ่ะลอง
เริ่ม